พี่นันไม่ได้ตัดผมมานานกี่ปีแล้วนะครับที่แจ้ง
30 ปี
30 ปีแล้วนะ 30 ปี ขอสัมภาษณ์อีกทีนึงนะครับตะกี้ลืมกด record ครับ
เอาเหรอ
<laughs> ทำไมถึงติดใจร้านนี้ครับ
ก็ ร้านนี้เนี่ยทำทรงได้ถูกใจโดยที่ว่าไม่ต้องเซตไม่ต้องเลือกทรงมา ก็คือบอกเนี่ยผมยาวแล้วเขาก็จัดให้เลย
แล้ววันนี้มีโจทย์อะไรให้ช่างแดนครับ
คืออยากจะให้แบบสีขาว กระจายเต็มศีรษะ เต็มเลย
ก็คือเป็น โอเคพี่นันสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> วันนี้นะครับพี่นันก็เดินทางมาหาน้องแว่นเป็นรอบที่2เพราะว่ารอบแรกนะครับก็มา survey ร้านเพื่อที่จะมารับคิวนะครับแล้วก็ถึงเวลานัดหมายวันนี้ก็เสร็จสิ้นที่น้องแว่นได้ดูแลพี่นันเรียบร้อยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทรงนะครับเป็นทรงบ๊อบเกาหลีนะครับทุกคนสามารถทัดหูได้หลังก็จะเป็นทุยต่ำนะครับแล้วก็จะปิดรอยขวัญที่พี่นันมีปัญหาด้วยเพราะว่ามีช่องตรงนี้ที่ทำให้ มันเห็นขวัญแล้วมันทำให้ผมบางเป็นช่องเลยใช่ไหมครับพี่นัน
ใช่ใช่
พี่นันไม่ได้ตัดผมมานานกี่ปีแล้วนะครับที่แจ้ง
30ปี
30 ปีแล้วนะครับ แล้วอะไรที่เปิดใจให้น้องแว่นดูแลครับพี่นัน
คือ เมื่อ2 เดือนเนี่ย
อ่า
ก็ดูใน YouTube
อ่า
เพราะว่านึกอยากตัดผม ดูๆก็ไม่กล้าตัดสักที
ครับ
แต่นี่พอ มาเห็นเนี่ย ไอ้ร้านอะไรเนี่ยชื่อมันแปลก
ทรงไหน
<laughs> ชื่อแปลก
อ่า
อันนี้พอดูก็ ไม่รู้สิมันเชื่อใจขึ้นมาได้อะ
อื
ก็เลย
มก็เลยเปิดใจให้น้องแว่นดูแลเนาะ
ได้ อ่า
ครับ แล้วก็อันนี้คือทรงที่น้องแว่น create กับ พี่นันนะครับ ช่วยกันว่าพี่นันก็ แจ้งมาว่าก็คือไม่สั้นจนเกินไป แล้วก็สามารถทัดหูเหน็บหูได้ แล้วก็ตรงสเปคกับเนื้อผมของพี่นันก็ พอเราอยู่ในช่วงอะไรพี่นัน
ช่วงอะไรคะ ช่วงอะไรคะ
อ่าพอเราอยู่ในช่วง
เมื่อกี้ถามอะไรนะ <laughs>
พี่นันแรงเท่าไหร่ครับ
แรงเท่าไหร่อะ
เออ
เท่าไหร่ดีอะ
พี่นันอายุเท่าไหร่เอ่ยเนี่ยเฉลยให้พี่ๆไม่กล้าทาย
เท่าไหร่ดีอะ 83
นี่
83
นี่ทุกคนพี่นันอายุ 83 แล้วนะครับ 83 บวกไม่สะดวกแก่คนนี้ MVP ของช่องเลยนะครับ ก็คือเป็นผู้ที่อายุเยอะที่สุดสูงสุดเลยนะครับ ก็คือ 83 แล้วก็คนที่ 2 ก็คือ 81 อันนี้ก็คือการดูแลสุขภาพแล้วก็ที่พี่นันฝากไว้เรื่องน้ำใช่ไหมครับพี่นัน
ค่ะนะ
การดื่มน้ำสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็วิธีการดื่มไม่ใช่กระดกทีเดียวนะครับ เราค่อยๆจิบค่อยๆจิบนะครับ ทุกคน เพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมีส่วนประกอบของน้ำของเหลวเยอะมากๆเลย เรื่องเลือดหนืดเรื่องอะไรตัวเนี้ยสำคัญเลยนะครับ ก็ขอบคุณพี่นันมากๆนะครับ ที่ให้น้องแว่นดูแล แล้วก็เชงให้พี่นันเปลี่ยนในรอบ
ค่ะ
30 ปีนะครับ ทุกคนเนี่ยครับพอเวลาทัดหูก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีปอยหวานนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ
อย่างนี้เราแสกได้หลาย
เซ็กซี่มาก ได้ทั้งหมดพอน้องแว่นทำ
อ๋อ
center ไว้เขาจะซ้ายจะขวาได้หมดเลย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่ๆดูฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เวลาเราทัดหูอันนี้ก็คือเป็นปอยหวานนะครับ ก็จะเป็นบ๊อบเกาหลีนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ และอันนี้ก็จะมารับตรงกรอบหน้า และที่สำคัญสีผมของพี่นันคือสีธรรมชาตินะครับ ทุกคน ใครที่มีปัญหาผมขาวนะครับ ก็ปล่อยไปเลยอย่าไปซีเรียสนะครับ มันจะทำให้เราใจเราขุ่นมัว และที่สำคัญเนี่ยเราปล่อยและเลือกทรงให้เข้านะครับ ดูเคสอย่างพี่นันนะครับ เราปล่อยสีเป็นสีดอกเราหนึ่งเลยสารพิษไม่เข้าตัวไม่เข้าตับนะครับ ทุกคน แล้วก็ พอเลือกทรงให้เข้าเนี่ยทุกคนดูบุคลิกภาพของพี่นันนะครับใครจะไปรู้ว่าอายุ 83 แล้วนะครับเห็นไหมครับพี่นันขำเลยเพราะว่า <laughs> เหมือนเอาอายุมาพูดเลยนะ <laughs> เนี่ยครับเห็นไหมครับ smart และดูบุคลิกภาพดีมากเลยนะครับตั้งแต่การแต่งตัวสีปากคือทุกอย่างเนี่ยการออกแบบของช่างนะครับนี่คือโจทย์ที่เราจะ ออกแบบทรงผมยังไงให้พี่นันเข้ามา ดูแลแล้วก็เราก็รังสรรค์ทรงนี้ให้พี่นันนะครับพี่นันขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอเค เดี๋ยวน้องแว่นจะหมุนจอให้พี่ๆเขาดูเต็มจอกันนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นทุยละมุนแบบนี้เลยนะครับทุกคน ปึ๊บเดี๋ยวพี่นันมองกล้องนิดนึงครับโอเคโอเคอ่ะฟอห่างๆนี่นะครับเดี๋ยวเราจะก้มเป่าให้ดู เราจะก้มเป่าแล้วพอหนังศีรษะเริ่มแห้งนะครับทุกคนเราก็ใช้ลมเย็นย้อนขึ้นมานะครับ รู้ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นลมเย็นลมเย็นจะเป็นตัวปิดเกล็ดผมนะครับและทำให้ผมอยู่ทรงได้นานขึ้นนะครับเนี่ยคือเหตุผล เราก็ใช้ลมเย็นปึ๊บย้อนขึ้นมานะครับพี่นัน พี่ติ๊กฟอได้เลยฟอเดินหมุนหมุนไป โอเค ครับ ต้องขอบคุณตากล้องจำเป็นด้วยนะครับทุกคน ครับทีนี้เราก็ เป่าย้อนเสยขึ้นมาเลยนะครับพอหลังจากเป่าย้อนเสยขึ้นมาทุกคนจะเห็นนะครับว่าผมพองแล้วก็เราทำให้ผมนั้นมี volume ธรรมชาติโดยที่ไม่ใช้ setting นะครับทุกคนดูนะครับว่าข้างหลังพองทุยสวยมากเลยโดยที่ไม่ได้ใช้อะไรผมไม่ได้ใช้
อืมอืม
setting อะไรเลยก็คือเป่าอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวกล้องเชิญด้านหน้าตรงนี้นิดนึงนะครับโฟกัสที่หน้าของพี่นันนะครับแล้วก็พอเวลาเราเป่าเสร็จนะครับพี่นันก็มาเกี่ยช่อข้างหน้าให้เป็นหน้าม้า see through อันนี้เขาเรียกหน้าม้า see through นะพี่นัน
<laughs>
ใช่ใช่มันมีศัพท์มันมีเนี่ยอันนี้คือหน้าม้า see through แล้วก็เกี่ยแล้วก็ใช้นิ้วนะครับใช้นิ้วของเราโดยที่ไม่ต้องใช้แปรงไม่ต้องใช้หวีนะ
ค่ะค่ะ
เอานิ้วสางอย่างนี้นะครับพี่นันขออนุญาตนะครับปุ๊บเดี๋ยวให้กล้องดูเวลาเราสางและเสยทุกคนจะเห็น
ค่ะ
texture ของผมที่ช่างแว่นทำนะครับมันจะเป็นริ้วๆแล้วมันจะกอดเข้ากับ
อืม
มันจะงุ้มเข้ามันจะไม่บินนะทุกคน
อืม อ่าอ่า
และอันนี้คือเสน่ห์ของที่ร้านเนี่ยอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไร เป็นลายเซ็นของร้านทรงไหนเลยคือทุกคนที่มาจะได้ตัวนี้กลับไปนะครับเนี่ยปอยหวานเนี่ยฮะ
อ๋อ เป็น signature
มันจะเป็น automatic เป็น signature ของช่างแว่นเลย
signature
เนี่ยครับ เป็นลายเซ็นของที่ร้านเลยเนี่ยและถ้าเราทัดหูนี่ทุกคนดู ก็จะทำให้คุณดู
เผื่อโชว์ต้มหูไง
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมัน create งานได้เยอะเลยครับทุกคนเนี่ย
ใช่ใช่
เราจะทำอะไรได้เยอะแล้วแถมสามารถปัดได้หลายหลายปัดเลย ไม่ว่าจะปัดซ้ายปัดขวาได้หมดนะครับทุกคนเห็นไหมครับ มีเสน่ห์มากเลยแล้วดูแบบ taste อะครับ ไม่รู้จะพูดว่าไงคือจากคนผมฟีบๆที่โดนรัด แล้วตอนนี้คือผมพองฟูเนี่ยทุกคนเดี๋ยวดูเขาออกงานนะ รับรองว่าเพื่อนๆในแก๊งต้องถามว่าเธอไปทำที่ไหนมา คุณนานไปทำที่ไหนมา
เดี๋ยวจะได้ลูกค้าอีกเยอะ
ก็ต้องจองกันแหละ เพราะว่าผมก็ทำได้เท่าที่ทำได้
ใช่ใช่
เพราะว่ามันมีคนมี ต้องตามคิวกัน
อืมใช่ใช่
นวลทุกคนเนี่ยกล้องแพนไปดูนะครับ เห็นไหมครับนี่บรรยากาศในร้านนะครับ อันนี้ก็60กว่า อันนี้ก็50กว่า up up อุ้ยพี่รถนุ่นก็60กว่า นี่ก็60กว่าทุกคนเนี่ยนะ
เราเด็กเพื่อน
บรรยากาศในร้านเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นกันเองน่ารักนะครับ
ไม่
แล้วก็ทำด้วยใจ
คือชื่อดีไง ชื่อดีบอกไม่สะดวกแก่
<laughs> ไม่สะดวกจริงๆครับ เพราะว่าเราออกแบบให้คุณดูดี
แต่ที่จริงเขินนะตอนมาจะมาเนี่ยเพราะเราอายุมากแล้วก็เขิน
MVP เลยทุกคน
นี่ไงเนี่ย
อ๋อ
ตอนงอกใหม่ๆงอกใหม่
อันนี้หัวค่อนข้างฟีบเนาะอ๋อพี่รัดใช่ไหม
ๆค่ะ ใช่ถ้าทำอย่างที่มาเนี่ย
รัดมวยไปข้างหลัง
อย่างที่มาเนี่ย
หัวเลยฟีบเลย โอเคเรียบร้
เรียบร้อย
อย ขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาต
เอาส่วนที่เหลือ
<laughs> พี่นันจ่ายอีก200 บาทนะครับ
อันนี้เท่าไหร่อันนี้60กว่า
ฮะ
60กว่าไม่สะดวกแก
60บวก
60บวก
ห้ามพูดกว่า
กว่าไม่ได้ใช่ไหมต้องบวกใช่ไหม
แต่นี่รูปร่างดี
หุ่นเขาดูแลสุขภาพเหมือนกัน พี่นันปิดเลยปิดเลยพี่วันนี้บรรยากาศในร้านทรงไหนนะครับ
พออ่านแล้วก็ เขาไม่ได้สอนไม่ได้สอน
สีธรรมชาติแต่ทรงแบบสวยมาก
วันนี้เป็นศูนย์รวมจริงๆนะครับไม่เคยคิดเลยว่าร้านทรงไหนจะดูแลพี่ๆ60 80 50ช่างแดน40คนนี้
50 60
60 กว่าแล้ว
60บวก
โอ้ยน่ารักมากๆเลย
62
นี่เราดูแลกันด้วยใจนะทุกคนเห็นไหม
อันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ย6เท่าไหร่ 64
โอ้
83
โอเค
83ไม่น่าเชื่อ
เนี่ย 83 สวัสดีครับผมช่างแว่นร้านทรงไหนนะครับวันนี้จะมาบอกเรื่องการจองคิวของทางร้านนะครับก็เข้าไป add ไลน์ช่างแว่นเดี๋ยวจะขึ้นไลน์ไว้ให้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไลน์ช่างแว่นแล้วก็ขึ้นเบอร์โทรร้านทรงไหนแล้วก็ลูกค้าพี่ช่างแดนหรือว่าลูกค้าช่างแว่นก็จะ บอกรายละเอียดว่าช่างแดนติดต่อยังไงช่างแว่นติดต่อยังไงนะครับทางไหนแต่ส่วนมากช่างแว่นไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์นะครับเพราะว่า จะมีไลฟ์สด ใน TikTok ด้วยแล้วก็จะมีไลฟ์สดใน YouTube ด้วย มา เป็นส่วนใหญ่เลยรับโทรศัพท์ไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์แล้วก็คิวมีตลอดก็จะโฟกัสที่ซอยผมนะครับยังไงพี่ก็ add ไลน์นะครับนี่เดี๋ยวจะขึ้นไลน์ add ของช่างแว่นไว้นะครับแล้วก็จะมีค่ามัดจำบริการสำหรับเคสผู้หญิงนะครับก็มัดจำไว้500บาทนะครับส่วนผมชายก็มัดจำไว้200บาทนะครับค่าบริการตัดผมซอยผมกับช่างแว่นนะครับอยู่ที่700บาทนะครับทุกคนก็สะซอยแล้วก็บำรุงรวมอยู่ในขั้นตอนเดียวช่างแว่นดูแลหมดนะครับก็อยู่ในราคา700บาทไม่มีบวกเพิ่มนะครับจะผมยาวผมสั้นช่างแว่นก็ดูแลหมดนะครับแล้วก็ช่วงนี้คิวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่ามีเคสที่มาจากใน YouTube จากใน TikTok นะครับและฐานลูกค้าประจำก็มีช่างแว่นต้องขอโทษ พี่ๆลูกค้าประจำที่ขอคิวมาแล้วเวลาไม่ตรงกันเพราะว่าช่างแว่นช่างแดนติดคิวกันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับยังไงทักแชทแล้วก็หรือว่าแชทใน Facebook ทิ้งแชทไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวช่างแว่นจะเข้าไปตอบหรือ Line แอดแต่ตอนนี้เพจร้านมันไม่ค่อยเด้งครับ เอา Line ดีกว่าครับเดี๋ยวขึ้น Line แอดจองทาง Line แอดนะครับแล้วช่างแว่นก็จะส่ง QR ร้านทรงไหนนะครับเพื่อที่จะทำการสแกนมัดจำจองนะครับ แล้วก็ช่างแว่นก็จะส่งตารางคิว confirm แล้วส่ง location สำหรับพี่ที่ไม่เคยมาที่ร้านนะครับไม่ว่าจะมาจากใน YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับทุกคน ฝากร้านเล็กๆนะครับที่อยู่บ้านฉางระยองนะครับที่ บริการด้วยใจทำด้วยเต็มที่เข้าใจปัญหาลูกค้าตอบโจทย์ทุกอย่างสร้างความมั่นใจให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับเพราะเราอยู่ในช่วงไม่สะดวกแก่ครับฝากร้านด้วยนะครับทุกคนกดติดตามกดคอมเมนต์แล้วก็เข้าไปแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ช่างแว่นกับพี่ช่างแดนได้ทำคลิปมาเกี่ยวกับการตัดผมเทคนิคต่างๆฝากด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ